เออคิดอะไรเพลินๆไปหน่อย ยังยังยัง
เธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครนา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 
ครั้งแรกที่ได้ยินและฟังเพลงนี้อ่ะเอาจริงๆว่าคือมันเป็น feel แบบว่างุ้งงิงงุ้งงิงน่ารักเหมือนแบบมันเป็นเหมือน feel กลับไปเป็นเด็กอะค่ะสำหรับหนูเพลงนี้ยาก ยากนะสำหรับเพราะมันเป็นแบบเป็นการร้องที่หนูไม่ค่อยได้ร้องอะไรอย่างเงี้ยท่อนที่หนูว่ามันยากเป็นท่อนอันนั้นพี่ยิ้มมาทีแต่นุเอออันนั้นอะมันเป็น feel แบบว่า มันก็มีแบบแต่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 มันก็ไม่ไม่ได้เป็นเมโลดี้จ๋าขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ที่จะแบบเป็นคำพูดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบว่าเป็นกึ่งกึ่งกลางๆแล้วหนูก็เอ๊ะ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 อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้ได้อยู่
ยิ้มมาทีถ้าจะรุ่งออกปาก รู้ไหมเหนื่อยแบกเอารักมาฝาก
ขอเอาใหม่อีกรอบได้ไหม <laughs> เพราะพี่ดูกระจักกระจี้ตัวเองแป๊บนึง
ยิ้มมาทีถ้าจะรุ่งออกปาก รู้ไหมเหนื่อยแบกเอารักมาฝาก You so hot น้ำเดือดปุดปุดแล้วฝุดฝุดนุบนุบนิบนิบงือ
บ๊ายบาย ไม่ไปละ เย้ทุกคนตอนนี้ก้อยก็อัดเพลงกักกักเสลาที่ได้ทำงานกับพี่ไฮายก็รู้สึกชิลค่ะด้วยความที่อันนี้ส่วนตัวรู้จักกับพี่ไฮายอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เล่นเกมกับพี่ไฮายนู่นนี่เฮฮากับพี่ไฮายอะไรเงี้ยพอมาทำงานกับพี่ไฮายก็เลยแบบก็เลยรู้สึกชิลอะไรเงี้ยก็พูดกันได้ง่ายๆขึ้นเข้าใจอะไรกันง่ายอะไรเงี้ยฮะ
เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอ
ตอนแรกที่ได้ฟังใช่ไหมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างคลั่งรักอ่าเป็นเพลงแบบวัยคลั่งรักแบบไม่คิดอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยท่อนที่ชอบมากที่สุดจริงๆเป็นท่อนฮุกนั่นแหละปกติเวลาถามว่าชอบท่อนไหนมากที่สุดจะไม่ค่อยตอบท่อนฮุกใช่ไหมแต่ว่าเพลงนี้ชอบท่อนฮุกแบบเธอเข้ามาในหัวใจมันแบบเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ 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 ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอาจริงป่ะท่อนที่หนูรู้สึกว่าง่ายที่สุดอะหนูอัดนานที่สุดเว้ยที่ท่อนท่อนออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะคือมันเป็นท่อนที่แบบคิดว่าเออมันเป็นโทนเสียงเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราพอเราร้องไปแล้วเหมือนพี่ปั้นกับพี่ไฮายก็ลองลองแบบว่าอ่ะลองร้องหลายๆโทนดูแล้วก็เอาไปเป็นประสานขนาดท่อนพูดยังมีประสานเหรอพี่หนูแบบมันมีประสานด้วยเหรอวะแล้วก็ร้องประสานไปประมาณสองลายแบบลายต่ำกับลายสูงอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยใช้เวลา ท่อนนั้นนานมากที่สุดมีแค่สามคำอะออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะแค่นั้นอะ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะ เสร็จแล้วเหรอ เย้ขอบคุณค่ะ เย้เสร็จแล้ว
หลอนวะ <laughs> ตอนนี้นะคะออมก็อัดเสียงเสร็จเรียบร้อยนะคะเป็นคนที่สองนะคะร่วมงานกับพี่ไฮายเอาจริงปะตื่นเต้นจริงๆก็เป็นแฟนคลับพี่เขาด้วยเขาเป็นคนทำงานละเอียดมากแบบ เหมือนฟังทุกๆท่อนที่เราอัดแล้วเขาก็เหมือนให้คำแนะนำแบบเอ้ยตรงนี้เป็นแบบขอเสียงน่ารักหน่อยเออตรงนี้เต็มเสียงตรงนี้แบบขอลมๆหน่อยอะไรเงี้ยเขาทำงานละเอียดมาก
เธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ
ถูกแล้วถูกแล้วใช่มั่นใจแล้วมันร้องแบบมั่นใจเลยครับ ต้องรักถ้าเกิดแบบ ดังขึ้นกว่านี้ได้ไหมหมายถึง
รักรักใครโอ้ใคร
ใช่ใช่ประมาณนั้นรัก
รักใคร นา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  โตหาแปลว่าอะไร
ก็เหมือนว่า หา
แบบ
อ่าตามหาอะไรเงี้ย
ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปากรู้ไหมเหนื่อยแบกเอารักมาฝาก
มันเหมือนลุงแกมปาที่ตดเป็นลุงอะเคยดูปะ
ว้าย
การ์ตูนนึก
จะกักกักแก้วทางนี้เออกักกักกักเราใส่เข้าไปนิดนึงกัก หรืออาจจะต้องลองกับเพลงแล้วอะ
เออเออ
จะกัก จะกักกักจะกักกักเธอไว้คนเดียว
เฮ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงมากแต่ว่าที่เหลือเอาให้มั่นใจตอนนี้กักดีมากอย่างเดียว จะกักกักกักเลย
จะกักกัก
โอเค
จะกักกัก
เป็นสระอะ
จะกักกักเธอไว้คนเดียว
ใกล้เคียงนะ
ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปากรู้ไหมเหนื่อยแบกเอารักมาฝาก
เออ ดีไม่จ่อยแล้ว
อืม
ถ้าเผลอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจจะกักเธอไว้ใส่กลอนสองชั้น
ตอนที่ได้ยิน demo ครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นเพลงที่แบบมีความคลั่งรักเพราะมันแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอะเราแบบ เขินอะ
ผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย
ไม่ได้ยากด้วยความที่เราเรารู้สึกว่าท่อนของเราไม่ได้ยากด้วย
เธอเข้ามา ในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอเธอเข้ามา ในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครนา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 
จริงๆมันมีท่อนหนึ่งที่พันอยากได้มากคือท่อนของฝ้ายเออ you so hot now เดือดปุดปุด love ปุดปุดหนุบหนุบนิ่มนิ่มคือคือทุกคนคือพันแบบเล็งท่อนนี้ไว้แล้วแหละอยากได้มากพอมาถึงปุ๊บ ท่อนฝ้ายเศร้า
รักใคร นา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 
เก่งมาก โอเค สุดยอด เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเร็วมากพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับรอบหน้านะคะพันจะล็อกคิวอัดเสียงคนแรกตลอดไป
ผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย
เป็นเพลงที่แบบเหมือนเราคลั่งรักอะไรบางอย่างที่แบบชอบมาก
จะเข้ามา ในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะจ๊ะ จะกักกักเธอไว้คนเดียวจะกักกักจะกักกัก
นี่กัก
กัก
เออใช่
กัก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  จะกักกักเธอไว้คนเดียว
เพลงนี้ยากตรงไหนเหรอคะ ยากตรงที่เสียงแบบเสียงมันสูงแต่ว่าเราต้องร้องให้ดูสนุกด้วยแหละ แล้วก็อีกยากหนึ่งก็คือท่อนแบบท่อนคอรัสอะไรเงี้ยที่แบบมันเป็นคอรัสเบาๆอยู่หลังเพลง แต่ว่าเขาอยากได้เสียงให้มันเหมือนเราใส่เอฟเฟกต์อะไรเงี้ยไม่เหมือนว่าเราร้องคอรัสไม่เหมือนร้อง ad-lib แต่ว่าให้เราร้องเอฟเฟกต์ขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นเอ
ใช่ให้เหมือนแบบเรากำลังแบบ หลอกหลอนเขาอะ
เอ๋
โอเค
ตามล่าหาเอใครคือเอเอคือใครใครคือเอ
อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย อย่าน่ารักเธอคนทั้งโลกเลย
ที่ได้ร่วมงานกับพี่ไฮก็ตื่นเต้นดีใจมาก เพราะว่าแบบชอบเพลงพี่เขามากดีใจค่ะได้ทำงานกับพี่ไฮเพราะว่าพี่เขาแบบ ดูเป็นคนที่ทำเพลงแล้วแบบมันเก๋มันแบบมันดูเป็นพี่เขามากเลยรวมถึงเพลงนี้ด้วย ชอบท่อนไหนมากที่สุดท่อนแรปท่อนแรปเท่มากค่ะทุกคนเหมือนแบบใช้อะไรอะลีลีข้าวสารสนทนาข้าวเปลือก ซึ่งหนูคิดว่าเป็นอะไรที่เท่มากกับการที่แบบเอาเพลงพื้นเมืองพื้นบ้านอะไรเงี้ยเอามาเล่นในเพลง ซึ่งแบบทำให้ มันเก๋มันเท่ดี คนดูน่าจะรู้สึกว่าฟังแล้วแบบ อุ๊ย เราเคยฟังเพลงนี้มันติดหูอะไรอย่างงี้
ในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอ
อันนั้นเพลงใหม่ป่ะ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นยังไงเหรอคะ อุ้ยในห้องอัดเหมือนใช้เวลา อัดลายหลักครึ่งชั่วโมงกับคอรัสอีกครึ่งชั่วโมง เพราะว่าลายหลักเนี่ยอาจจะแบบร้องให้ดูแบบ ให้ดูสนุกสนุกอะไรอย่างงี้จะเน้นสนุกเน้นร้องสนุก แต่ว่าลายคอรัสก็คือแบบมีหลายอันมาก แล้วก็จะมีเย้แบบเนี้ยเราลองพร้อมกันประมาณสามลายแล้วหนูแบบ โอเคแล้วแบบแค่เรียงแค่เรียงลาย ไม่รู้เลยว่ากำลังนินทาอยู่ แต่ว่าไม่ใช่นินทาคุณไม่ได้นินทาไปไปไป
เฮ้ย มันไล่กันแล้ว
ไปเลย ไปเลยไม่รักแล้ว รักอยู่ ไม่รักแล้วหมายถึงว่า <laughs> หมายถึงชื่อเพลงอื่น เออ แต่ว่ารักนะ
เธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ
ทุกคนคะความยากของเพลงนี้ก็คือ เราได้ท่อนฮุกหมดเลย แล้วท่อนฮุกก็มันสูง ก็คือปกติอะมันก็จะร้องหลบกันถูกปะแล้วพี่ปันก็แบบไม่เต็มได้ไหมใช่ค่ะมันก็เลยต้องแบบ จัดการกับคอตัวเองนิดนึงเออเพราะว่าเจ็บคอด้วยแหละมันก็เลยแบบสู้ชีวิตนิดนึงแต่ว่าก็สนุกดีก็คิดว่าน่าจะออกมาโอเค
จะกักกักเธอไว้คนเดียว จะกักกักเธอไว้คนเดียว จะกักกักเธอไว้คนเดียว
ใช่ไหม
ใช่
ดี
ทำงานกับพี่ไฮก็สนุกดีค่ะ แล้วก็เราว่าพี่ไฮมี director ชัด ก็เลยแบบบอกได้ว่าจะเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ย สนุกดีค่ะ เราว่าค่อนข้างจะ flow นะ
เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอ
เราหมดแล้วปะเนี่ย เออ เราหมดแล้ว เราร้องแต่ฮุก
ไป
เธอน่ะดูดีที่สุดสุด ใจมันเต้นแรงไม่หยุดหยุด
เธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอ
ความยากง่ายเหรอ เอาปัญหาของหนูแล้วกัน มันมีท่อนฮุกนิดนึงที่แบบเราอะอยากใช้เสียงเต็มเพราะว่ามันสนุกอะไรเงี้ย แต่แบบมันก็ต้องมีแบบเพลงมันไวแล้วเราต้องสวิตช์ช่องร้องให้ทันอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบ เออนิดนึงบางบางรอบอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เยอะแบบพี่ไฮก็แบบเฮ้ยชิลอะไรเงี้ยแล้วก็เฮ้ยชิลพี่ก็เลยก็โอเค ผ่านออกมาแบบแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วก็สนุกมากๆ
เธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอ
เอาโต๊ะมาเรียง เอาเตียงมากั้นเธอวิ่งหนีฉัน ฉันจะตามล่าเธอ
เอาโต๊ะมาเรียง เอาเตียงมากั้น เธอวิ่งหนีฉัน ฉันจะตามล่าเธอ
เอาจริงตื่นเต้นมาก เพราะส่วนตัวเราแบบเป็นแฟนคลับ เป็นแฟนเพลงอยู่แล้วไง เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาเก่งอ่ะ เขาเป็นคนเก่งอะไรเงี้ย ตอนแรกก็นึกว่าแบบเขาจะเคร่ง เขาจะเครียด เข้าไปตึงเปี้ยอะไรเงี้ย แต่เข้าไปแล้วพี่เขาน่ารักมาก แล้วก็แบบยิ้มเฮฮาอัดแบบเดียวคือเสร็จเลยสนุกมากๆค่ะ
แบบฮึบแบบน่ารักอ่ะฮึบแบบการ์ตูนเออ เออ
หรือว่าอยากจะฮึบก็ได้
ฮึบ
ขาย
เออได้ได้เอาแบบเป็น character เรา
ยิ้มมาสิหากจะรุ่งออกไป รู้ไหมเนี่ยได้เอารักมาฝาก
เสร็จแล้ว
อุ้ยขอบคุณนะขอบคุณนะ
เสร็จแล้ว รักใคร นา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 เย้เสร็จแล้ว บอกมาทีว่าหนูอัดเสร็จไวที่สุดในทุกคน
ไวที่สุดจริงๆ
ทาดา บอกเลยเรามันโหดอยู่แล้วไม่เพลงนี้มันเพลงที่สนุกมากแล้วก็ ชอบอะแบบรู้สึกว่าร้องทุกท่อนแล้ว enjoy ไปหมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าไวมากๆอัดเสร็จไวมากพี่ไฮน่ารักมาก วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เรามาอัดเพลงกักกักนั่นเอง แต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเพราะเรามาอัดเป็น jingle สำหรับ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า
ถ่ายคลิปมาเรียง ใส่เสียงลงคลัง ถ่ายคลิปมาเรียง ใส่เสียงลงคลัง ถ่ายคลิปมาเรียง ใส่เสียงลงคลัง โอเคขอบคุณครับ
เสร็จแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ชัดเต็มตาแต่ไม่ไหวเกินอยาก อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย โอเค อย่านะเอาชัดเลยเนาะ อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย สวยใสจับตาชูเครื่องแล้วเล็งในตาสีฟ้า สวยใสจับตาชูเครื่องแล้วเล็งในตาสีฟ้า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
ยากไหม
ไม่ค่ะ ไม่ยากมาก แค่ต้องร้องให้ชัด เพราะว่าเราต้องชัดให้เหมือนโทรศัพท์ Samsung ของเรานะคะ สวยชัด โฟร์ เค แคปยังไงก็คมถูกปะ
มาจ้า Awesome Lilac Navy Silver Blue Eyes Galaxy เอ สี่ Awesome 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 ไม่ใช่ Out โอเค Galaxy เอ สี่ Awesome Lilac Navy Silver Blue Eyes Galaxy เอ สี่ Awesome Lilac Navy Silver Blue Eyes Galaxy เอ สี่ Awesome Lilac Navy Silver Blue Eyes Yep.
อุ้ย
อันนี้
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไวเวอร์
บอกแล้ว
เป็นไง
ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ ยากนิดหน่อยไม่มันไม่ยากเท่าไหร่แต่มันลิ้นพันนิดนึงใช่แล้วก็แบบว่าเป็นแบบประโยคขายมากๆเพราะมันกาแล็กซี่มีสีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องพูดให้มันชัดหน่อยแต่ว่าสบายค่ะ
เก่งมากค่ะ
ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปากหายเหน็ดเหนื่อยอยากส่งรูปไปฝาก ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปากหายเหน็ดเหนื่อยอยากส่งรูปไปฝาก
โอเค thank you
เป็นไงบ้างวันนี้
ก็สบายดีค่ะ
แค่นี้เหรอ วันนี้มาทำอะไร
วันนี้หนูมาอัดเสียงเพลงกักกักเวอร์ชัน Samsung Galaxy เอ ห้าสิบห้า นั่นเองจ้า
ยากปะ
เอาตรงนะยากเพราะว่าได้ท่อนที่ตัวเองไม่ได้ร้องไง
เดี๋ยวเหรอ
แล้วก็พอเราไม่ได้ท่อนตัวเองเราก็แบบ มันก็นิดนึงอ่ะ แล้วเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงแบบยิ้มมาจีจะจะลุกออกปากมันแบบนี้ค่ะนะ
ก็เลยตัดผมตัวเองในห้องอัด
ใช่เครียดมากต้องดึงผมออกไม่งั้นตายช็อกพอดี
ยิ้มมาจีแทบจะรุ่งออกปากหายเหน็ดเหนื่อยอยากส่งรูปไปฝาก หายเหน็ดเหนื่อยอยากส่งรูปไปฝาก หายเหน็ดเหนื่อยอยากส่งรูปไปฝาก Galaxy A สีสันสวยสะใจ Galaxy A สีสันสวยสะใจ
หรืออยากได้ชัดกว่านี้
Galaxy A สีสันสวยสะใจ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
Galaxy A สีสันสวยสะใจ
เมื่อกี้มีแต่คนมองว่าทำไมพันอัดนานจัง
คือด้วยความที่ว่าเราเผื่อสเปรย์ไว้อะไรอย่างนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยการร้องที่ใส่ inner เยอะเกินไปมันอาจจะแบบฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ก็เลยแบบมีหลาย take เพื่อที่จะแบบเฮ้ย spare ไว้ว่าแบบ inner หรือว่าแบบได้ยินเสียงคมชัดก็เปลี่ยนในท่อนแรปเนาะเป็นแบบ Galaxy A สีสันสวยสะใจแล้วก็มีท่อนเปิดด้วยที่เปลี่ยนเล็กน้อย
อ่าเริ่มถ่ายแล้วหนึ่งสอง เออเลิศ
นี่นะพี่อาร์ต
จึ๊บ เออ
สูบแล้วก็ภาพไม่แตก
เลิศ
จ้า เออสวัสดีค่ะ
วิดีโอชัดใส โฟร์เค ได้ดังหวัง วิดีโอ วิดีโอชัด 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 วิดีโอชัด
ต้องไม่ไปกับ beat อะต้องแข็งแกร่งใน โอ้
วิดีโอชัดใส โฟร์เค ได้ดังหวัง วิดีโอชัดใส โฟร์เค ได้ดังหวัง
เย้ขอบคุณค่ะ
เหนื่อยไหม
ถ้าอัดเมื่อกี้ไม่เหนื่อยแต่ถ้าการใช้ชีวิตก็เหนื่อยอยู่ บ๊ายบาย จ้า อ่ะเข้าไปแล้ว เห็นไหมเพราะว่าเราเป็นคนไทยเราต้องแวะทักทายแวะ
เรียวเวอร์
say goodbye ทุกคน พ่อสวัสดีค่ะ
<laughs> ทำพร้อมกันทุกๆอย่างเลยเหรอ
ถ้าถามเรื่องการอัดเมื่อกี้ไม่ได้เหนื่อย เพราะว่าด้วยความที่แบบท่อนที่มันเติมเข้ามาไม่ได้เยอะ แต่ว่าเราก็เป็นผู้ประสบภัยอยู่ดี เพราะว่า beat มันยาก
อ๋อเหรอ
ท่อนเรามันเป็นจังหวะยกอะแต่ว่าพี่เบนก็นำพาเราฝ่าฟันมันมาได้ โดยการแบบวิธีการอะไรเงี้ยนับจังหวะให้มันเป็นหนึ่งสองอึ๊บมันมันไม่ลงอะมันเป็นจังหวะยกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยประสบภัยนิดนึง
อย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย คลิปชัดเต็มตา <laughs> คลิปชัดเต็มตาก็มีแต่หน้าเธอ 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 เย้ไวมาก ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบายครับ
อันนี้คืออะไร
เสร็จแล้ว
อันนี้คือท่าดีใจเหรอ
ท่าดีใจค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน
ยากไหมเป็นไงบ้าง
ไวมากอะ
ไวมากเลยเหรอ
ไวมาก แล้วก็ นิดเดียวเองค่ะ สองประโยค ชัดเต็มตาตาไม่ไหวเกิดอยากอย่าน่ารักเผื่อคนทั้งโลกเลย ก็เป็น jingle พิเศษนะคะ ที่ทำร่วมกับ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะคะ คลิปชัดเต็มตาต้านไม่ไหวเกินอยากนะคะทุกคน
อะไรนะ ตั้นไม่ไหวเกินอยาก ออกแนวหิวอยู่นะ
แบบต้านไม่ไหวอะเกินอยากอะ ค่ะ ใช่
ไม่เพราะว่ากล้องเขาจึ้งจริงค่ะ โฟร์ เค ชัดใส
อ๋อนี่คือท่อนตัวเองเหรอ
วิดีโอชัดใส โฟร์ เค ได้ดังหวังไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะทุกคน
เออ ถูก ก็สำหรับเพลงกักกักนะคะทุกคนมีอยู่ สอง เวอร์ชันอันนี้เป็น jingle ที่ทำร่วมกับ Samsung Galaxy เอ ห้าห้า นะคะ ไปรอดู เอ็ม วี ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ นี่ฮะการดีเป็นสตูดิโอเรคคอร์ดครับผมซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะมาอัดเพลงเพลงหนึ่งครับ ที่ชื่อเพลงว่ากักกักเป็นเพลงที่ผมมาร้องกับ เด็กๆ 4EVE เจ้าเด็กน้อยทั้งหลายครับผมนี่ทักทายทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีอีกครั้งครับผม
พร้อมไหมคะ
ไม่ฮะ
ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหม
มากครับ ในหัวโอเคครับ ครับผม ฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ออกไปเสาะหาขี่เมฆสีทองขึ้นไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอคือคือผมสามารถแบบเหมือนคือมันต้องตามตามเมโลดี้ที่เป็นตัว demo ป่ะครับหรือว่าแบบ โอเคครับ ฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ออกไปเสาะหาขี่เมฆสีทองขึ้นไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ออกไปเสาะหาขี่เมฆสีทองขึ้นไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอ
อ่ะพี่จีลองแบบที่พี่จีลองมารอเรือ
คือมันก็จะเป็นแบบเหมือนรอเรือแบบรถแบบรถฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ออกไปเสาะหาอะไรมันจะเป็นแบบเหมือนแบบ
รถ
เป็นตัว R เนาะเป็นตัว
รถ
R
ใช่เป็นรถเป็นตัว R
ได้
แต่ว่าไม่รู้จะ work ไหมครับ
ลองดูได้พี่จี
ฉันจะขับสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ออกไปเสาะหาขี่เมฆสีทองขึ้นไปบนฟ้าชวนเบจิต้าตามหาเธอ
เออ
เออคิดอะไรเพลินๆไปหน่อยอะ ยังยังยัง ผมมันสิงสนามซ้อมอยู่แล้วผมขอต่ออีกทีได้ป่ะครับเออคิดอะไรเพลินๆไปหน่อยอะเฮ้ยขอโควต้าอีกทีได้ป่ะ <laughs> เฮ้ยอย่างนี้ได้ป่ะครับเออ คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
ท่อนที่พี่จีได้ทั้งหมดอะค่ะคิดว่าท่อนไหนยากสุด
เอาแบบมันอาจจะฟังดูโอ้อวดนะ แต่ผมรู้สึกว่าไม่ได้มีท่อนที่ยากเกินไปเพราะว่าพี่ๆเขาแบบคิดกันมาให้แล้วว่าระดับความสามารถการร้องเพลงของผมอะ เออประมาณนี้แหละร้องได้ก็เลยคิดว่าโอเคมันมันไม่ได้ยากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเข้ามาในหัวใจไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ ถ้าเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  ถ้าเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ ถ้าเข้ามาในหัวใจจะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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  ถ้าเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ ถ้าเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นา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 
เป็นไงบ้างคะพี่จีเมื่อกี้
ตุ้มตุ้มต่อมต่อมมากครับรู้สึกว่าอยากจะไปเรียนร้องเพลงจริงจังเลยอ่ะจากใจเลยอ่ะแล้วคนในห้องอัดเขาก็แบบมองเห็นภาพทุกคนแบบทำหน้าเคร่งเครียดแล้วก็แบบ พยักหน้ากันหน้าอึมครึมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสรุปจะได้ไหมเนี่ยอะไรคือผมบอกทุกคนเสมอว่าผมกับการร้องเพลงมันแบบมันอยู่คนละฟากฝั่งกันครับผมติดลบมากแต่ว่ามันช่วยการทำการบ้านเป็นสิ่งที่ช่วยมากๆครับคือเวลาฟังเสียงตัวเองอ่ะมันจะมีความแบบจักจี้ประมาณนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่า เออมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนี่นาอะไรเงี้ยทุกคนแบบพอทุกคนเลยจริงๆ
ท้ายนี้นะคะก็ฝากเพลงกักกักของ 4EVE ไว้ด้วยนะคะ
ก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้แบบ feel คลั่งรักแบบอุ้ยต้อง ต้องป้าเธอมัน โอ๊ยเธอมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ
คลั่งรักใครก็อย่าลืมส่งเพลงนี้ให้เขาฟังนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความ <laughs> อย่างนี้แต่ว่าแบบด้วยความทำนองดนตรีเอยมันน่ารัก
ก็เป็นเพลงที่แบบ เฮ้ยมันเป็น feel คลั่งรัก คิดว่าใครหลายๆคนก็น่าจะชอบ
เพลงน่ารักมาก เราว่าทุกคนน่าจะชอบเพลงฟังเพลินๆเพลงแบบจุ้งซิงซุ่งซิงน่ารัก
เปิดเพลงนี้ฟังแล้วก็ happy ไปกับทุกๆประโยคที่ร้องออกมาด้วยนะคะทุกคน
ไปฟังแล้วก็ไปดู เอ็ม วี กันเยอะๆ รับรองว่าสนุกกันแน่นอน